ลำไยเคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนโยงดราม่าตั๊กแตนชลดาเกาเหลา เปิดศึกกับจ๊ะอาสยาม เรียกได้ว่าโต้กันไปมาสำหรับนักร้องสาว ตั๊กแตนชลดากับนักร้องสาวจ๊ะนงผณี ล่าสุดเพจคลิปเด็ดประเทศไทยก็ได้ออกมาอธิบายถึงสาเหตุที่ทั้งสองคนมีปัญหากัน น่าจะเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ โดยระบุว่าเท่าที่ฟังมา ลำดับคิวคือ หนึ่ง จ๊ะ สอง ตั๊กแตน สาม ลำไย แต่ลำไยขอจ๊ะขึ้นก่อน เพราะมีงานต่อ สรุปหนึ่ง ลำไย แล้วด้วยความที่เจ้าภาพและผู้จัดงานไม่ประสานงานคุยกันดีๆ ตั๊กแตนที่ไม่รู้เรื่องอะไรตามแผน ก็คือฉันคือคิวที่สอง ก็คือต้องสอง จ๊ะที่ให้คิวลำไยไป ก็คิดว่าตอนแรกฉันคิวหนึ่ง ให้ลำไยตัวเองต้องคิวสองที่ต่อจากลำไย และต่อมาเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวของสาวลำไยที่โดนโยงเรื่องนี้ด้วย โดยเพจคลิปเด็ดประเทศไทยก็ยังเผยอีกว่าลำไยเคลื่อนไหวแล้ว โดนโยงดราม่าตั๊กแตนชลดาเกาเหลา เปิดศึกกับจ๊ะอาสยาม พ่วงด้วยเอมตามใจตุ๊ด ซึ่งหลังจากออกมาเผยข้อมูล เหตุดราม่าเกาเหลามาจากการแลกคิวของลำไยไหทองคำกับจ๊ะทำให้เกิดดราม่าเพราะลำไยต้องการแสดงก่อนจากคิวแสดงสุดท้าย ทีนี้ลำไยผู้ลอยอยู่เหนือดราม่าก็ถูกโยงว่าเป็นเพราะเธอ นักร้องทั้งสองเลยไม่พอใจกัน แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือลำไยคิวงานแน่นมากจริงๆ อย่างเดือนสิงหาคมไม่มีวันว่างเลย แล้วหนึ่งวันลำไยต้องวิ่ง สองถึงสาม งาน น่าเห็นใจเหมือนกันที่ลำไยโดนโยงดราม่าในครั้งนี้